สวัสดีครับข้าพเจ้านายสุธนศักดิ์เล้าใจทำงานอยู่ที่ชลบุรีได้มาออกรถที่เต็นท์สมชายมาทำการยื่นเรื่องว่า1 วัน อนุมัติ ก็เลยมารับรถ บริการถูกใจมากก็เลยขอแนะนำเพื่อนๆเข้ามาชมดูมาเลือกดูนะครับที่นี่รถไม่ดีไม่มีขาย ต้องสมชาย รถดีที่สุดครับผม
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งภาคตะวันออก อนุมัติภายใน 3 ชั่วโมง เอกสารครบ รับรถกลับบ้านได้เลย รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย